สวัสดีค่ะพบกับช่อง Nongja my style นะคะ วันนี้หน่องจะพามาทำเบอร์เกอร์เนื้อนะคะ สูตรง่ายๆค่ะ สูตรก็คล้ายๆกับเบอร์เกอร์ไก่ที่หน่องทำไปแล้วนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ แต่ สูตรเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าเราวันนี้หน่องจะมาใช้เนื้อนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมี <coughs> เนื้อบดนะคะ แล้วก็ พริกนะคะ พริกนี่ก็คือพริกไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าหน่องอยากให้เบอร์เกอร์หน่องมีรสชาติของเผ็ดนิดนึง ตามด้วยอาริกาโน่นะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็เอ่อผงขนมปังนะคะ ขนมปังคั่วค่ะ ตัวขนมปังนั่นแหละค่ะ เศษเหลือๆที่เราเอามาตากให้แห้งแล้วก็เอามาบดนะคะ อบให้แห้งแล้วก็เอามาบดให้ละเอียด แล้วก็ผงฟูนะคะ แล้วก็เอ่อแป้งข้าวโพดนะคะ เพราะว่าอยากให้มันมีรสชาติแบบกรึบๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือสูตรร้านดังที่นี่เลยนะคะ น้องแกะสูตรเข้ามา ทำตามที่น้องบอกนะคะ รับรองอร่อยค่ะ แล้วก็น้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ว่าทำยังไงนะคะ ค่ะเอ่อมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกก็คือได้เนื้อบดมาแล้วนะคะ เนื้อบดเนี่ยน้องก็บดเองเนาะ ใช้เครื่องบดเราเนี่ยแหละ ใช้เครื่องเอปั่นเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วเอ่อ สูตรหน่องไม่ต้องชั่งนะคะ เราชอบรสขนาดไหน แต่ว่าเน้นว่าอย่าเค็มมาก เพราะว่าเดี๋ยวบางทีเราอาจจะไปทานใส่ชีสใส่อะไรด้วย เราก็ไม่ได้เน้นให้มันเค็มมาก แต่น้องจะอยากให้มันมีรสเผ็ดนะคะ น้องก็จะใส่พริก พริกอันนี้เป็นลักษณะเหมือน พริกไม่ได้เผ็ดเหมือนบ้านเรานะคะ อันนี้จะเป็นพริกเห็นน้องใส่เยอะแบบนี้ไม่เผ็ดนะคะ เป็นพริกหยวกของที่ เขาแต่ที่นี่เขาก็เผ็ดแล้วนะ อันนี้คล้ายๆพริกหยวกเอามาบดอะค่ะ น้องใส่สามช้อนเลยนะคะ น้องกะเอานะคะ เพราะว่าให้มันแบบ balance ว่าความที่น้องชอบเผ็ด มีรสเผ็ด ด้วย อยากให้มันมีรสเผ็ดใส่ไปอีกก็ได้ อย่าตกใจนะคะ แต่สำหรับน้องไม่เผ็ดนะ ถ้าเราไม่ชอบเผ็ดเราก็ลดเผ็ดได้ค่ะ แต่พริกที่น้องใส่เนี่ยไม่เผ็ด น้องก็ใส่ไปได้ ไม่ซีเรียส น้องตาตามด้วยออริกาโน่นะคะ หนึ่งช้อน น้องชอบให้มันหอมๆหน่อยนึง แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ ทุกอย่างน้องกะหมดเลยนะคะ แต่เน้นว่าอย่าให้เค็มมากนะคะ อันนี้ เกลือนี่ด้วยความที่เนื้อน้องเนี่ยก็น่าจะ ให้มันดู balance นะคะ นี่นะคะ เนื้อน้องนี่ก็น่าจะครึ่งกิโลกว่าหรือเกือบกิโลนะคะน้องก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะที่ใส่ลงไป เกลือ น้องไม่ใส่ไปก่อนนะคะ เค็มไม่เค็มเดี๋ยวน้องจะไป test ก่อนตอนหลังจากปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วน้องก็ตามด้วยผงฟูนะคะ ผงฟู ผงฟู มันมีเศษอยู่น้องก็ใส่ไปเลยนะคะเนี่ยผงฟู ผงฟูน้องก็ตีประมาณห้าห้า ห้ากรัมค่ะ ใส่ได้ห้ากรัม แต่ก็อย่าใส่เยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีรสชาติฝืน ที่น้องบอกว่าน้องอยากให้มันมีรสชาติแบบให้มันมีความแบบกรึบๆเด้งๆหน่อยๆนะคะ น้องก็จะใส่ แป้งข้าวโพดนะคะ ช้อนหนึ่ง ช้อนหนึ่งค่ะ ช้อนพูนๆเลยค่ะ อยากให้มันเด้ง แล้วก็ตามด้วย เกล็ดไอตัวขนมปังป่นนะคะ ขนมปัง บดละเอียดนะคะ อันนี้ที่เศษมันเหลือคราวที่แล้ว เราก็ใส่เราก็ใส่เพิ่มอีก เพิ่มอีกนะคะ แบบนึงนะคะอันนี้ค่ะ ขนมปัง ขนมปังที่ ก็ใส่เพิ่มอีกสักสองช้อน สองสามช้อนนะคะใส่ได้สามสี่ช้อน
Everything. I know
ลองแล้วก็คนให้เข้ากันก่อนนะคะ
I'm very jealous.
แล้วก็ตามด้วยน้ำมันมะกอกค่ะ สูตรนี้เราจะ healthy นิดนึงจะไม่ใส่น้ำมันที่จริงใส่น้ำมันไอทานตะวันหรือข้าวโพดอะไรก็ได้นะคะหรือว่าน้ำมันที่เรามีในครัวเรือนนะคะ ใส่ได้แต่วันนี้น้องจะใส่น้ำมันมะกอกน้องเองก็ใส่ไป สามถึงสี่ช้อนโต๊ะค่ะใส่ได้เพราะเนื่องจากเนื้อของน้องเนี่ยไม่มีติดมันเลย น้องก็อยากให้มันมีความฉ่ำ ให้เนื้อมันแบบเหมือนมีมันแทรกอะไรเงี้ยแล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นนะคะ ตามด้วยน้ำเย็นไปเลย ใส่ให้มัน balance กับเห็นไหมคะสังเกตว่าเป็นน้ำเย็นเนี่ยจะใส่ให้มัน balance กับเนื้อแค่นั้นแล้วก็เดี๋ยวคนให้เข้ากัน เราจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ได้หรือยังใช้ไม่ได้นะคะเราจะบอกให้สังเกตตัวเนื้อกับตัว ตัวเนื้อมันนะคะเห็นไหมคะพอเราคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีความแฉะมันจะมีความ เรียกนะแฉะๆนิดนึงแยะๆนิดนึง ให้สังเกตที่ตัวเนี่ยเห็นไหมคะ ประมาณว่าไม่แข็งกระด้างแล้วก็ไม่นี้มาก เพราะเราจะต้องเอาไปปั่นให้มันละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ถือว่าเป็นอันใช้ได้ละน้ำที่เติมน้ำไปนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่ามันเค็มพอดีหรือยังรสชาติที่เราได้หรือยังแตะเลยค่ะนิ้วก้อยเราเนี่ยค่ะจิ้มลงไป เทสดูว่ามันมีเค็มปลายลิ้นหน่อยๆก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ไม่นะเราก็อยากเติมอีกหน่อยนึง อีกสักหนึ่งช้อนชา โอเค เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวไปปั่นกันค่ะ ค่ะกลับมาหลังจากที่เอ่อเตรียมเตรียมเนื้อส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมาถึงขั้นตอนการปั่นนะคะ ก็มาปั่นเลย อันนี้ที่หน่องบดเนื้อไปเมื่อกี้นะคะก็จะมีติดติดเนื้ออยู่บ้าง ตักใส่ไม่ต้องตักเยอะนะคะเอาแค่ให้มันปั่น ปั่นให้เนียนเลยค่ะจนเนื้อมันจนมันเหนียวอะค่ะ จนเนื้อเราเหนียว ขอเช็คนิดนึงว่าใช้ได้หรือยัง ใช้ได้เลยนะคะ อยากให้มันเหนียวอีกหน่อยนึง สูตรของน้องที่บอกนะคะไม่ต้องชั่งเลยค่ะใช้รสชาติที่เราชอบ โอเคค่ะใช้ได้ละก็จะเหนียวละ ขึ้นเลยค่ะ เห็นไหมคะมันก็จะเหนียว ตัวเนื้อก็จะเหนียว แต่เมื่อกี้ที่จะร่วนๆนะคะที่เราผสมไว้มันจะร่วนๆเห็นไหมคะมันก็จะเหนียว ก็ตักที่เหลือใส่ ปั่นให้หมดเลยค่ะที่เราทำมาเมื่อกี้ ทำเหมือนเดิม ไม่ต้องใส่เยอะค่ะเพราะว่าหม้อ เล็กแต่ถ้าคนแบบเขาเรียกอะไรนะโถปั่นใหญ่ก็ปั่นได้เลยนะของน้องอะโถปั่นเล็กกำลังแค่นี้ โอเคค่ะ ใส่ได้ละ โอเคค่ะเนี่ยค่ะก็ทำอย่างนี้จนเสร็จนะคะ ก็จะเรียบร้อยละเรียบร้อยแล้วเบอร์เกอร์เนาะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเอ่อการทอดค่ะ ค่ะมากลับมาสู่ขั้นตอนของการเตรียมเตรียมทอดนะคะ ก็คืออันดับแรกเราก็จะ ใช้ใช้กระทะนะคะเราจะทอดในส่วนของทอดเบอร์เกอร์ใช้กระทะเทฟลอนนะคะ เราก็อยากให้มันมีความแบบมันๆหน่อยนึงก็จะใส่น้ำมันมะกอกนะคะ ทากระทะนิดนิดเดียวค่ะ แค่ให้มันแบบ เราจะวางแค่ไหนเห็นไหมคะใส่นิดเดียวแล้วก็กลิ้งให้ทั่ว มันไม่ติดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าน้องอยากให้เนื้อสัมผัสมันอะมีความมันอะ มันหน่อยนึงเพราะว่าที่ที่น้องบอกก็คือเนื้อของน้องอะมันไม่มีติดมันเลย น้องใช้เนื้อจริงๆเลย ถ้าเราซื้อจากในตลาดนะคะเนื้อบดอะเขาก็จะมีมันแทรกมันผสมมาของน้องอะมันไม่มีมันเลย ค่ะก็จะมาเริ่มขั้นตอนการทำเลยนะคะก็คือ อันดับแรกก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ก็ชุบน้ำเนี่ยแหละค่ะชุบน้ำเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ปั้นไปค่ะเนี่ยค่ะทำอย่างนี้นะคะ ปั้นจะก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็แล้วแต่เรานะคะทำให้มันแน่นก่อนนะคะ เนื้อสัมผัสที่ได้จะเห็นไหมคะว่ามันเหนียวนี่ก็ถือว่าเนี่ยเนื้อที่ใช้ได้นะคะที่น้องบอกว่าหลังจากที่เราไปปั่นก็จะปั้นเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะแล้วเราก็กด พอมันแน่นเราก็กดนะคะกดให้มันบางนิดนึง เวลาเอ่อนำไปทอดมันก็จะสุกง่ายขึ้นทั่วถึง ไหว มันพองมันก็ใช้ได้นะคะมันก็สุกแล้วแต่ว่าด้วยความที่ตัวน้องชอบกินสุกๆอยากให้มันบางๆแต่ถ้าคนอื่นชอบแบบ มีเรียบมีรสแบบนุ่มๆหน่อยก็ไม่จำเป็นต้องบางเท่าน้องค่ะก็วางไป เสร็จแล้วก็วาง ทำก้อนถัดไปค่ะเหมือนเดิมค่ะปั้น มือชุบน้ำนะคะมันก็จะช่วยให้ได้ไม่ให้มันติด ทำก็คล้ายๆทอดมันนะคะรูปทรงแล้วแต่เราชอบเลยแบบไหน เรียบร้อย ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวน้องจะทำให้เสร็จหมดนี่นะคะแล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทอดต่อ นะคะหลังจากเราก็จะปั้นเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวน้องจะไปทอดค่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทอดที่น้องทำนะคะก็ยังจะเหลืออีกค่ะอันนี้น้องก็จะเก็บเอ่อเซฟไว้ในตู้เย็นนะคะที่อยู่ได้แบบโหหลายวันนะบางทีน้องก็เก็บไว้เป็นอาทิตย์เลยนะ <laughs> บางทีเพราะว่าน้องทำไว้อย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้กินแบบบ่อยอะไรเงี้ย โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทอดกันนะคะ ค่ะ ก็กลับมาในส่วนของขั้นตอนการทอดนะคะ เอ่อ ไฟที่หน่องใช้นะคะ ก็จะเป็นไฟกลางนะคะ ก็จะต้องการให้มันค่อยๆสุกนะคะ ก็ ค่อยๆ ตอนกลับก็ให้ ให้ ให้ดูเนื้อมันเบอร์เกอร์มันรัดตัวนิดนึงก็ค่อยๆกลับนะคะ ก็กลับบ่อยๆค่ะ มันก็จะได้สม่ำเสมอทั่วกันนะคะ เพราะโดยส่วนตัวเนี่ยน้องก็ชอบให้มัน เอ่อ ชอบทานสุกเยอะ สุกมากๆอะนะคะ ไม่ได้ชอบแบบทานแบบมีเดียม มีเดียมหรืออะไรเงี้ย ก็เลยแบบ จะ เอ่อ ทอดค่อนข้างนานนิดนึง อยากให้มันสุกทั่วถึงแบบเกรียมๆนิดนึงอะไรเงี้ย น้องชอบแบบนี้ เพราะจริงๆมันสุกตั้งแต่ เอ่อ พอมันพองขึ้นมาค่ะ มันรัดตัวอย่างเงี้ยก็ถือมันก็สุกแล้วนะคะ เพราะมันมีทั้ง เอ่อ ตัวแป้งขนมปังเนาะ แล้วก็ตัวแป้งข้าวโพดด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ สุกแล้วก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ รสชาติเป็นยังไง เนี่ยค่ะ รสชาติเนื้อสัมผัสมันก็จะมีเค็มๆหน่อยๆ อร่อยค่ะ ทานแก้มกับพริกหยวกทอด ลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้น้องฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ